สวัสดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเด้อมื้อนี้ห้าน้อยวันที่ยี่สิบ เสมอโตมื้อนี้เสมอโต นอนสองน้อย เข้าสองนอนสองเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังได กันมีผู้ ได้ ว่าจังไดเนาะมี สิมันการเสมอโตอยู่เนาะอาจสิมีมีนิดหน่อยอยู่ดอก ถ้าบ่ นั่นก็สิมีกำลีกำไรแน่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะพ่อได้ขาปลาทูขา หมูขาไก่ดอกตี้เนาะ มื้อนี้ สองหน่อย ได้สองนอนสอง แต่ว่าก็อยู่น้อย ของ เอฟ ซี เล่น เอฟ ซี เข้ามา อยู่ดอกเนาะน้อยกลุ่มนี้ก็ได้คือ เฉพาะกิจหลุดพี่น้องเอ้ย เอ พิเศษได้หกสี่ ปกติได้เจ็ดเจ็ด วี ไอ พี นอน เฉพาะกิจนอน บ่เข้าเป้าเนาะสองอย่างบ่เข้าเป้านอนสอง นอนสองได้สองพี่น้องเอ้ย เสมอกัน บ่มีเกินกะสิมีนั่นแน่อยู่ดอกที่เนาะว่าจังไดกะ เอฟ ซี เขาว่าตามติดตามต่อเด้อ ของวันที่ยี่สิบเอ็ดบาทนี่ ยี่สิบนี่ได้สองนายนอนนอนสอง เปิดสองนอนสองเนาะ บ่เป็นหยังไปได้ไปได้ ผ่านได้อยู่ เอาวันที่ อันนั้นขับมาเบิ้งบานนี้เขามา ติดตามต่อ นี่ก็ลุดไป วิ่งเจ็ดวิ่งแปดลุดไปพี่น้อง เป็นเก้าเก้าสามเก้าสามผล มีเก้ามีเก้ามีเห็นตัวเดียวคือเก้าเจ็ด พิเศษ วิ่งหกวิ่งเก้า หลุดในหกสี่เนาะพี่น้องเนาะ ปกติหลุด เขามากก็ต้องหลุดเนาะพี่น้องเนาะอย่านั่งนิ่งๆหลุดน้ำ หลุดเจ็ด ได้เจ็ดเจ็ดนะพี่น้อง วี ไอ พี รับ มืออื่นจังหวะกันไหม มืออื่นจังหวะเนาะพี่น้องเนาะ ที่ยี่สิบเอ็ดมื้อนี้วันที่ยี่สิบเสมอกัน นอนสองเดินสอง ไปต่อ รวยมืออื่น มื้อนี้ เสมอมีนิดๆหน่อยๆอ้าวพี่น้องเอ้ยเขามาเบิ้งบานนี่ ผู้ใดเขามาติดตามกัน ติดตามกันต่อไป ซอยรุ่นซอยเชียร์กันต่อไปเด้อ เอฟ ซี เด้อ อย่าถิ่มกันลงข้างทางเด้ ไปน้ำกันตลอด จับคู่เลยเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์ห้า เบิ่งให้จบเด้อ เอฟ ซี จังสิเข้าใจเด้อ อย่าเบิ่งข้ามไป เบิ่งให้ผู้คุณในเวลาจักหน่อยนะ ใส่กันไล่ใส่กันแช่นะ หนึ่งหาส่องหน่อยๆบ่ท่านไปไกลบ่ท่านใหญ่บ่ท่านกว้าง สี่ห้า กำลัง เริ่มจัด <coughs> ส่องขึ้นมา เด็กกับว่าท่านไปเอาของผู้อื่นมีแต่เอาของเจ้าของทางนั้นเอาของมีของหลานสองคน เก้าศูนย์เก้าสี่ เก้าสี่ เก้าสี่แล้วก็ แปดเก้า แปดเก้า แปดเก้าหกเก้า หกเก้ามื้อนี้ เคยเป็นแชมป์ลับไหมมื้อนี้ไหม เฉพาะกิจไหมหนึ่งสองสามสี่ห้า เฉพาะกิจลับเลยเคยเป็นแชมป์ นอนหลับเสร็จแล้ว แชมป์ บ่ได้ทำงานเลยนอนหลับ วิ่ง เก้าศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์ เอาเบิ่งจังน้อยเล่าก็มาเนาะพี่น้องเนาะ จังน้อยเล่าพัฒนาก็มาแล้ว วิ่งเก้ากับศูนย์ ผมเล่นกับเก้าศูนย์ ร่องเก้าสี่ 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 พิเศษ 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 จับคู่ ห้าเก้า ห้าเก้า ห้าหก ห้าหก ห้าเก้าห้าหกแปดห้า แปดห้า แปดห้าหกศูนย์ หกศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด หกเก้า หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าศูนย์วิ่ง วิ่งหาเก้า ห้าเก้า วิ่งหาเก้า วิ่งหาเก้า กลมเด่นหาเก้า ร่องเก้าเจ็ด ปกติ ปกติ สามศูนย์ สองมือแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่สมบูรณ์ปานใด สมบูรณ์ไปเต็มเต็มแต่สี่มือมาลดบ่สมบูรณ์อยู่สองมือก็กลับมาใหม่ กลับมาแล้วพี่น้องเอ้ยมืออื่นก็เต็มเต็มแล้วมืออื่น บ่มาหลายมือแล้วเด้ สองมือแล้วบ่มาสี่ สี่เก้า สี่เก้าเก้าสอง เก้าสอง เก้าสองศูนย์หนึ่ง เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งตัวใดตรงกันครับว่า ศูนย์หนึ่ง แปดห้า แปดห้า แปดสาม แปดสาม แปดสามแปดสามเจ็ดห้า เจ็ดห้า เจ็ดห้าก็วิ่ง วิ่ง เจ็ดห้า เจ็ดห้า โอ้ยบ่แม่นเจ็ดห้าไม่วิ่งวะไปวิ่งผิดจังไรฮะนี่ เอารถ เจ็ดห้ากับเจ็ดห้า วิ่งเจ็ดห้านั่นล่ะพี่น้อง ผมเล่นเจ็ดห้า ร่องสามศูนย์ วี ไอ พี ไอ พี จับคู่ สามหก สามหก ห้าหก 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 สามศูนย์ สามศูนย์ เก้าสาม เก้าสาม ห้าสาม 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 สองเก้า สองเก้า ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง วิ่ง วิ่ง สามหก สามหก สามหกวิ่ง ร่องหาสาม ศูนย์ หกสาม ศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด ปู่ขุน เอาแคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอแคปหน้าจอผู้ใดมาแล้วผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ วันที่ยี่สิบเขาสองน้อยนะพี่น้องเนาะเขาสองนอนสอง เสมอกัน อันนี้ของวันที่ยี่สิบเอ็ดได้พี่น้องเด้อนี่เด้อมืออื่น ของวันที่ยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวจะได้เบิ่งเล่าแหละ เล่าสามัคคี เล่า วี ไอ พี สิหาเห็นบ่บุมันเป็นมั่วๆอยู่ หาวันที่ว่าท่านเห็นพิมพ์ว่าท่านออก เดี๋ยวหาเบิ่งเอาเล่าพัฒนาไปก่อนเนาะใดๆก็เอาอันนั้นละมื้อนี้ คันหาบ่ได้ก็เอาเล่าพัฒนาไปก่อนมื้ออื่นก็ บ่ได้เบิ่งเล่าสามัคคีเดี๋ยวสิบอก เอฟ ซี ผู้เพิ่นหาเป็นบอกส่งมาให้อยู่ดอกจังจัดให้ต่อ เอาเด้อพี่น้องเอ้ยวันที่ยี่สิบเอ็ดมาแล้ว ห้าน้อย เฉพาะกิจมื้อนี้หลุดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวันที่ยี่สิบเอ็ดมาแทนมาแก้มือเด้อ เฉพาะกิจ เก้าศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งห้า สี่ห้าเก้าสี่แปดเก้าหกเก้ามื้อนี้มาแก้มือวันที่ยี่สิบเอ็ดของมื้ออื่นแก้มือมื้ออื่นวันที่ยี่สิบ เขาลบ เขาลบมือเดียวสั่นละเฉพาะกิจจะไปหน่อยใจผู้ใดตามเฉพาะกิจ เขาสิบมือรุดมือหนึ่งสลัดเฉพาะกิจเนาะ ก็ วิ่งเก้าศูนย์กลมเด่นเก้าศูนย์ล่องเก้าสี่ พิเศษ พิเศษเขาเนาะพี่น้องเนาะ มือ มือวันที่ยี่สิบเขามือนี้ละเขามือทำคลิปอยู่นี่ละ ห้าเก้าห้าหก แปดห้าหกศูนย์ เก้าเจ็ด หกเก้าเก้าศูนย์ วิ่งห้าเก้ากลมเด่นห้าเก้าล่อง เก้าเจ็ด ปกติ สามศูนย์สี่เก้า เก้าสองศูนย์หนึ่ง แปดห้า แปดสามเจ็ดห้าวิ่งเจ็ดห้า กลมเด่นกับเจ็ดห้า ร่องสามศูนย์ วี ไอ พี สามหกห้าห้าหกสามศูนย์เก้าสามห้าสามสองเก้าห้าหนึ่งวิ่งสามหกกลมเด่นสามหกร่องห้าสาม ของวันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อมืออื่นมืออื่น ของวันที่ยี่สิบผ่านไปแล้ว เขาสองน้อย นอนสองน้อยเนาะพี่น้องเนาะแก้มือมืออื่น จัดเลยจัดให้หนัก มืออื่น มาแน่นอนสี่น้อย สำหรับมือนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนร่ำรวยมืออื่นเด้อมือนี้ ได้สองน้อยอยู่โตได้อยู่เสมอกัน เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนร่ำร่ำรวยรวย เงินไหลน่องท่องไหลมา บ่เก็บบ่จนกันเด้อ เอฟ ซี ทุกคนผู้มาติดตาม ให้ร่ำร่ำรวยๆกันมืออื่นสวัสดี